กราบสวัสดีพี่ป้านาอาไม่สาวน้ำมนต์ไม่คนไข่ทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตั้มวันนี้เนี่ยมี smartphone ของทางฝั่ง vivo เขานะครับเป็น smartphone ที่เน้นการใช้งานกล้องสวยโซเชียลลื่นๆแบตอยู่ได้ทั้งวันแล้วก็การใช้งานโดยรวมที่ดีนะครับการฟังเพลงด้วยอย่างหนึ่ง vivo V5 Plus นะครับเป็นตัวสานต่อความสำเร็จของ vivo V5 ที่ออกไปแล้วก็มี Y55 ด้วยอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกแล้วแบกนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเขาอยู่ที่กล้องครับกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล เป็นกล้อง Dual Camera ที่เป็นกล้องหน้าคู่ กล้องหลังเนี่ย 16 ล้านพิกเซล สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ 4K ได้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็มี fast charge มี RAM 4 กิกแล้วก็ ROM 64 แต่ว่าเพิ่ม SD card ไม่ได้นะครับ เป็น 2 ซิม ก็จากที่ใช้งานโดยรวมมาก็ค่อนข้างชอบนะครับ ในงบประมาณ 13,000 เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งการฟังเพลง การเล่นโซเชียล งานวิดีโอกล้องหลังอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ mass mass กับคนทั่วไป ใครที่กำลังมองหา smartphone ตอบโจทย์แนว ๆ นี้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบของคุณก็ได้วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวในเป็นการพูดคุยกันละกัน เล่าจากความรู้สึกจากการใช้งานนะครับว่ารู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับ มีอะไรดีอะไรเด่นให้เรามาพูดคุยกันบ้างอย่างแรกเลยละกันนะครับ ก็ตัวกล่อง unbox อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นคลิปมาให้นะครับ ระหว่างที่พูดกันก็จะเป็นคลิป unbox อะไรนะของแถมนะครับให้มาค่อนข้างที่จะพรีเมียมเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของ vivo นะเวลานี้ของแถมเนี่ยจะเป็น gift voucher ซึ่งหรูหราฟูฟ้ากุ้งกิ้งมากนะครับเป็นหูฟังบลูทูธนี่อย่างนี้accessory สายชาร์จพวกจุกเปลี่ยนหูฟังอะไรก็มีมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จในรถยนต์ประมาณนี้นะครับสำหรับของแถมก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็อีกอย่างก็คือวัตถุสีฟ้าๆอย่างนี้ให้มาด้วยนะครับรวมแล้วถ้าเกิดว่าซื้อไปเนี่ยก็จะได้ตัวเครื่องแล้วก็พวกฟิล์มพวกเคสอะไรก็อยู่ในนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็น gift voucher นะ V5 Plus โดยเฉพาะนะฮะไม่ได้แจกมั่วซั่วนะแล้วก็ตุ๊กตุนอย่างนี้1ตัวเอาไปตั้งเล่นที่บ้านนะจ๊ะก็ประมาณนี้ในส่วนต่อมาที่จะพูดถึงก็คงเป็นพวกงานประกอบ งานประกอบถ้าถามผมนะเต็ม10ผมให้ประมาณ8งานประกอบพวกการออกแบบดีไซน์อะไรเงี้ยให้ประมาณ8สาเหตุที่ให้8เนี่ยไม่ใช่ว่าเขางานประกอบมันแย่ลงนะงานประกอบดีมากครับแต่ว่าเรื่องดีไซน์เนี่ยสวยแต่ว่ามันแอบไปคล้ายกับ iOS ถ้าเกิดขึ้นรูปมาเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยใช่เลยก็แอบไปคล้ายนิดหน่อยอยากจะได้กิมมิคแบบเดิมกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับกล้องหลังเนี่ยนูนนิดนึงแต่ถ้าใส่เคสกับเคสที่เขาให้มานะใส่ปุ๊บมันก็จะปิดเรียบร้อยนะไม่ได้นูนเนินอะไรโดยรวมก็สวยครับเป็นสีทองเหมือนกับเอาสี rose gold กับสีทองมาผสมปนเปกันนะงานประกอบก็ประมาณนี้แล้วก็ซิมเนี่ยเป็น2ซิมนะครับเพิ่ม SD card ไม่ได้นะจ๊ะก็ต้องเลือกเอาการจับถือเนี่ยถ้าเกิดจับด้านหน้านะมันจะเคืองมือรูปๆอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกอะรูปเนี้ย จะรู้สึกแบบสากๆหน่อยนึงซึ่งไม่มีใครมานั่งรูดทั้งวันหรอกเขาก็จับด้านหลังกันแหละด้านหลังเนี่ยจับนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ากับอุ้งมือได้ดีความหนาเนี่ยก็พอประมาณนะครับไม่ได้หนามากบางมากหรือว่าอะไรส่วนที่จะพูดถึงต่อมาก็คือ fingerprint ครับ โอกาสติดก็ประมาณ 85% Y55 Fingerprint ไวมากครับไวแบบไวตกใจอ่ะถ้าเกิดว่าจัดอันดับ Fingerprint เท่าที่ผ่านมือผมมานะเทียบว่าใครไวให้ Y55 อันดับหนึ่งเลยคือไวมากไวแบบไม่ทันแตะแค่อณูขุมขนเราไปลูบผ่านมันปึ๊ดเดี๋ยวมันติดเลยนะฮะตัวนี้ก็ไปลองมาหน่อยหนึ่งไวกว่า F1s เอาหน้าจอก่อนละกันหน้าจอเป็น Panel IPS LCD นะครับความละเอียด Full HD แสดงสีสันได้ค่อนข้างดีครับปรับได้สว่างแบบสว่างจ้าตาเกือบบอดเลยทีเดียวสามารถที่จะใช้งานกลางแดดได้สบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรแหละ feeling การ touch ครับดีดีเนี่ย เปรียบเทียบกับ iPhone 6 มาให้ดูนะครับแบบ touch เหมือน iPhone เลยอ่ะดีอย่างนั้นเลย iPhone ที่ touch ดีแบบดีจมดินอ่ะดีจนหาคนเทียบยากนะครับตัวนี้เนี่ยประมาณนั้นเลยแบบดีมาก feeling การ touch ให้ 10 เต็ม 10 UI เนี่ยเป็น UI ที่เป็นเอกลักษณ์ของ vivo แบบ vivo จ๋าเลยอะถ้าเกิดว่าพูดในฝั่งของ UI Android เนี่ยจะง่ายต่อการปรับแต่งแต่ไม่ง่ายต่อการใช้ UI ของ iPhone เนี่ยง่ายต่อการใช้แต่ไม่ง่ายต่อการปรับแต่งคุณจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรเงี้ย iPhone จะเปลี่ยนไม่ได้แต่มันใช้ง่ายนึกออกไหมมันจะใช้ง่ายแล้ว Android เนี่ยพวกการใช้งานง่ายดึงแถบ notification อะไรเงี้ยมันหลายขั้นตอนมันยุ่งยากแต่มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟอนต์ได้เปลี่ยน wallpaper ได้เปลี่ยนธีมได้ลอง vivo เนี่ยเอาข้อดีของแต่ละ ROM แต่ละฝั่งเนี่ยมารวมกันนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ปรับแต่งง่ายถือว่าเป็น ROM ที่ถ้าเกิดจัดอันดับที่ผมชอบนะผมให้เป็นอันดับบนๆเลยสำหรับ ROM ที่ชอบนะคือ ROM ของ vivo เนี่ยส่วนตัวแล้วถูกจริตกับผมมากกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Funtouch 3.0 นะครับ based on Android 6.0 Marshmallow เวอร์ชันล่าสุดแล้วแหละของทางฝั่ง vivo ที่มีมานะตอนนี้อาจจะได้อัพเป็น Android 7.0 7.1 หรือเปล่านี้ไม่ขอพูดถึงละกันนะครับสาวกค่าย vivo คงจะรู้กันดีแต่ไม่แน่นะตอนนี้เป็นตัวท็อปอาจจะได้อัพก็ได้สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้ต่างจาก gen ก่อนๆก็คงจะเป็นในฝั่งของกล้องนะครับมาพูดถึงเรื่องกล้องเลยแล้วกันเรื่องกล้องเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมมาจาก gen ก่อนๆก็คือกล้องหน้าคู่ vivo เนี่ยไม่เคยทำกล้องหน้าคู่มาเลยนะนี่เป็นตัวแรกที่ทำออกมาแล้วก็ใส่ Sony IMX 376 มาให้นะครับขนาด sensor เนี่ย1ต่อ 2.8 นิ้วซึ่งเกือบเท่ากับ sensor ของกล้อง compact สมัยก่อนก็ถือว่าใหญ่มากๆ20 ล้านพิกเซลตัวหนึ่งนะอยู่ตรงนี้แล้วก็8ล้านพิกเซลอยู่ข้างๆกันเพื่อที่จะมาทำเขาเรียกว่า blur effect ก็เหมือนกับกล้อง DSLR ทำให้มันหน้าชัดหลังเบลอประมาณนั้นแต่ว่าใช้กล้องตัวเล็กช่วยกับกล้องซอฟต์แวร์เนี่ยช่วยกันให้มันภาพมันค่อนข้างเนียนกริบกว่าเดิมจากที่ลองมาเนี่ยคะแนนเต็ม10นะให้ไปประมาณ 9.5 ครับหรือว่าถ้าเทียบกับกล้องหน้าด้วยกันที่ทำเอฟเฟกต์เบลอเงี้ยให้ไปเลย10เต็มมันเบลอเก่งมากจนคนที่เล่นกล้องอย่างผมเนี่ยยังรู้สึกว่าเอ้ยนี่ลองมาถึงจุดนี้แล้วเหรอวะอะไรประมาณนี้แต่มันก็มีจุดตินิดนึงก็คือตรงขอบๆนะฮะขอบๆมันบางครั้งอาจจะเวอร์บ้างอะไรบ้างซึ่งมันเป็นปกติมากเลยของพวกกล้องซอฟต์แวร์เงี้ยถ้าเทียบโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดเรา crop เอาแค่แบบภาพโดยรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเบลอเก่งว่ะซอฟต์แวร์มันฉลาดว่ะมันสามารถที่จะให้มันใกล้เคียงได้เราลงใน Facebook เนี่ยถ้าเกิดไม่บอกเพื่อนนะด้วยความที่เราเป็นคนเล่นกล้องอยู่แล้วเราลงปุ๊บเพื่อนบอกเออว่ากล้องสวยใช้เลนส์ fix เหรออะไรประมาณเนี้ย feedback กลับมาจากการลงเล่นๆเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานได้จริงว่ะเฮ้ยมันว้าวอ่ะอะไรประมาณนี้มันถ่ายได้ค่อนข้างสว่าง screen tone เนี่ยของภาพเนี่ยคล้ายๆกับกล้อง DSLR Canon ก็คือจะเป็นอมชมพูหน่อยแล้วก็อมเหลืองนิดนึงแต่ว่าเหลืองเนี่ยจะน้อยกว่างานวิดีโอกล้องหน้าก็ได้ 1080p ซึ่งงานวิดีโอเนี่ยอันนี้ต้องติเลยนะครับต้องติจริงๆ vivo เนี่ยกล้องหน้าเป็นงี้ตลอดเลยงานวิดีโอเขาจะหนืดโดยปกติแล้วเนี่ยแสงทั่วไปแสงกลางวันแสงพอๆก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ลื่นปกติประมาณ30 frame rate แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปที่ที่มันมืดๆมากๆหรือว่าแสงเปลี่ยนบ่อยอย่างในผับในบาร์เงี้ย frame rate มันจะลดลงต่ำมากๆจนเหลือประมาณ10กว่า frame rate 10อ่ะ10ต้นๆอ่ะผมพูดงี้ดีกว่า10ต้นๆ frame rate มัน drop ลงมาเยอะมากนะครับชอบเที่ยวผับกลางคืนหรือว่าเป็นดีเจอาจจะไปไลฟ์ในงานดีเจของตัวเองกลางคืนเนี่ยไม่เหมาะบอกเลยตรงๆไม่เหมาะแต่อย่างอื่นดีหมดนะครับซอฟต์แวร์โหมด bokeh อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะปรับได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเป็นโปรอ่ะ user ทั่วไปจับปุ๊บเล่นไปได้เลยแค่นั้นแหละสำหรับกล้องหน้ามาต่อด้วยกล้องหลังครับความละเอียด 16 ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดเลยของทางฝั่ง vivo เขาอย่างที่บอกก็คืออัดฟีเจอร์ 4K มาให้ด้วยซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นวิดีโอ 4K ในกล้องในมือถือของ vivo มากนักนะครับตัวล่าสุดที่ผมจับนานๆแบบใช้นานๆมากๆที่เป็น 4K ของ vivo ก็คือ vivo X Shot vivo X Shot เนี่ยจะเป็นวิดีโอ 4K น่าจะตัวแรกตอนยุคนั้นน่ะยังไม่มีใครเป็น 4K กันมากนะครับก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของกล้องแล้วงานวิดีโอ screen tone ของ X Shot เนี่ยจะค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยถ้าเกิดเราจะมาใช้งานจริงๆจังๆนะ screen tone ภาพสีของภาพเนี่ยก็จะเป็นในแนวของยุคนั้นนะครับยุค 3-4 ปีที่แล้วพอมาถึงตัวนี้เนี่ย screen tone ของภาพเนี่ยจัดการเรื่อง noise สีเรื่อง dynamic อะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยเทียบกับ Nexus 5X ของผมที่เป็น 4K เหมือนกันเนี่ยงานวิดีโอเนี่ย Nexus เนี่ยแพ้กระจุยเลยนะครับทั้งเรื่องของความไวในการโฟกัส face detection อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะตบตัวอื่นใน rate ราคา 13,000 เนี่ยจมดินโดยปกติแล้วเนี่ย 13,000 นะเป็น inter brand ในละแวกเนี่ยถ้าเกิดราคาประมาณ 13,000 เนี่ยจะไม่ค่อยใส่วิดีโอ 4K มาให้เพราะว่าเขาจะเก็บ 4K ไว้ใส่ในตัวบนๆของเขานึกออกไหมเก็บไว้ใส่อย่างตัวท็อปเลยพวก gen รองล่างก็จะเหลือ Full HD 60 frame rate อะไรมาเนี่ยตัวท็อป rate ราคา 13,900 ก็เลยอัดมาแบบเปี้ยเลยก็งานวิดีโอกล้องหลังก็ดีมากเต็ม 10 ให้ประมาณสัก 9.5 แล้วกันนะฮะเว้นไว้นิดนึงในเรื่องของเวลาโฟกัสเนี่ยมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่มันจะกระชากเลยคือด้วยความที่มันไวไงมันจะปุ๊บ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 อะไรประมาณเนี้ย Nexus 5X เนี่ยโฟกัสไม่แม่นขนาดนั้นแต่มันให้อารมณ์แบบมันหนังมากกว่ามันจะฟุบแล้วฟุบกลับมาอะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบถ้าเกิดเอาไปถ่ายกีฬาอันนี้ก็เหมาะกว่าถ้าเกิดไปถ่ายดราม่าก็ Nexus ก็จะเหมาะกว่าอะไรประมาณนี้วิดีโอเปรียบเทียบให้นะครับก็ลองเลื่อนๆหาดูเดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างก็ได้สามารถที่จะใช้งานกดปุ่ม home 2ครั้งนะครับเพื่อที่จะเข้ากล้องได้เนี่ยความไวในการยิงชัตเตอร์รัวๆครับ เปลี่ยนสถานที่ไหมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็ต้องรอเวลามันนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่จุดเดิมซ้ำๆ หรือว่าจะกดค้างรัว อ่ะได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหา buffer เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเต็มกี่ frame rate แต่ว่าได้ค่อนข้างเยอะประมาณนี้สำหรับกล้องก็อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากใน rate ประมาณ 13,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะตบแบรนด์อื่นกระจุยกระจายเหมือนกัน <laughs> แค่ 4K ก็เอาเรื่องแล้วอ่ะกล้องหน้าอีกโอ้โหดีเลยโหมดโบกง bokeh อะไรเงี้ยโอ้โห สายเซลฟี่อะไรพวกนี้ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดบอกเลยไปลองเล่นดู ถ้าถามว่าเทียบกับ Oppo F1s กับตัวนี้ตัวนั้นก็เน้นกล้องหน้าเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้ก็เน้นกล้องหน้า ถ้าเทียบกันนะแบๆเลย ตัวนี้กินครับรู้สึกว่าถ่ายมาแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าสั้นๆมันดีกว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับคงต้องไปเทียบกับ Oppo Gen ต่อไปแล้วล่ะ แต่ถ้าเทียบกับ Gen อย่าง F1s เนี่ย F1s สู้ไม่ได้เลยนะครับบอกตรงยกเว้นงานวิดีโออย่างเดียวที่ F1s สู้ได้นอกนั้น <laughs> บอแบนะจ๊ะโซเชียลครับ ลื่นไหม โซเชียลนี่โอ้โห อย่างปืดไม่มีปัญหาอยู่แล้ว RAM 4 แล้วก็ 625 มันลื่นอ่ะลื่นทุกแอปนะฮะเล่นมาไอจง IG อะไรเงี้ย สบายๆ สไตล์มิยุรานะฮะเคยเจอที่สเปคสูงกว่านี้ก็เล่นไม่ลื่นก็มีเยอะแยะไป ROM based on มันไม่ดีก็ไม่ลื่นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยลื่นโซเชียลเหมาะสบายๆ ใช้งานด้านการเล่นโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับ feeling การ touch เวลาพิมพ์ตอบลูกค้าหรือว่าพิมพ์ตอบคลิกไปเนี่ยรู้สึกว่ามันไวรู้สึกว่ามันง่าย มันมีความสุขในการใช้งานเพราะว่า ROM based on มาดี feeling การ touch ดีเล่นแล้วลื่นจบ คือมันดีเหมาะกับการเล่นโซเชียลมากๆ ฟังเพลงไหม ตัวนี้เนี่ยมีชิปเสียงไฮไฟแยกมาให้ด้วย ซึ่งเป็นปกติของ vivo นะครับ vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เน้นในฝั่งในเรื่องของการฟังเพลงมาค่อนข้างเยอะ สโลแกนเขาก็คือ Hi-Fi Smart คือเน้นเรื่องของการฟังเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตัวนี้เนี่ยฟังเพลงถ้าเทียบกับ rate 13,000เป็นยังไง เทียบ rate 13,000อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดีถึงดีมากๆเลยแหละตัวหนึ่งเหมาะกับการฟังเพลงแต่ถ้าเทียบกับมือถือที่เราคาดหวังกับแบรนด์ที่เขาเน้นการฟังเพลงนะเนี่ยตัวท็อป gen ใหม่เราคาดหวังว่าเฮ้ยต้องมาว่ะปื๊ดกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ยังรู้สึกเฉยๆก็พูดตรงๆนะครับรู้สึกเฉยๆเต็ม10ให้ประมาณ8ก็คืออยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่าไม่ได้ดีแบบ9ดี10ไปเลยแบบดีล้นอะไรประมาณนี้ไม่ถึงขนาดนั้น ความดังของลำโพงก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับเบสก็มีบ้างไม่ได้เป็นสเตอริโอเรื่องของการเล่นเกมจากที่ลอง test มาหลายๆเกม Nova Modern Combat Asphalt Battle Bay อะไรเงี้ยเกมพวกนี้เล่นได้สบายๆไม่มีปัญหาเลยมันก็ดีนะ Snap 625เนี่ยมันไม่เหมือนกับตัว615 616 617อะไรพวกนี้มันค่อนข้างกระหลงบงไปหน่อยเทียบกับ Snap 652 650 แล้วไม่ค่อยเห็นถึงความแตกต่างมากนักมันเล่นได้เล่นได้ลื่นด้วยปัญหาเรื่องความร้อนเรื่อง Battery หมดไวมันก็ไม่ค่อยมีดีดมาเนี่ยนิดเดียวดีดมาจากเดิมประมาณ 4-5 องศาไม่เยอะนะครับโดยรวมแล้วเป็นมือถือที่เอาไว้เล่นเกมแบบเล่นนานๆอ่ะเกมเล่นนานๆอย่างพวกเก็บเวลพวก browse farm พวกอะไรเงี้ยมันตอบโจทย์ในแนวนี้มากๆหรือว่าจะไปเล่นในเกมเอฟเฟกต์สูงๆอย่าง Asphalt อย่าง Modern Combat อย่าง Nova 3 อย่าง Battle Bay เนี่ยสบายๆเรื่องเกมเนี่ยผ่านให้10เต็ม10เลยนะครับแต่ที่เราเล่นมายังไม่เจอเกมที่มีปัญหาก็บอกไปนะครับ Battery เนี่ยให้มา 3,100 กว่ามิลลิแอมก็ใช้งานวันหนึ่งเนี่ยสบายๆนะครับใช้งานนิดๆหน่อยๆรับสายเล่นไลน์ตอบไลน์ตอบเฟซไม่เล่นเกมนะครับผมก็จะใช้งานประมาณวันครึ่งก็เหมือนกับเล่นวันนี้ใช่ป่ะก็ไปอีกครึ่งวันถึงจะเริ่มชาร์จนะครับเพราะผมมีมือถือหลายเครื่องหมุนเวียนเล่นกันเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่แบตค่อนข้างที่จะอึดถ้าเทียบกับ F1s ตัวนั้นเนี่ยจอจะหยาบกว่านี้จอจะเป็น HD แล้วก็สเปคก็จะถดลงกว่านี้หน่อยหนึ่ง F1s อยู่ได้นานกว่าประมาณครึ่งวันถ้าเล่นแบบทั่วไปถ้าเล่นแบบจัดหนักจัดเต็มก็ประมาณนั้นเหมือนกันถ้าเกิดเล่น หนักๆ อย่างโซเชียล อย่างเกม อย่างดู YouTube รัวๆเลยเนี่ย อยู่ได้ประมาณวันหนึ่ง GPS นำทางได้ค่อนข้างดี ให้มาค่ายเลยนะ GPS กอนัทเบยตู้อะไรเงี้ย ครบ มีเข็มทิศมาให้ด้วย ก็สามารถที่จะนำทางได้เต็มรูปแบบ เซ็นเซอร์ที่ให้มาเนี่ยครบเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ขาดแค่วัดอุณหภูมิกับ pressure sensor แค่นั้นเอง นอกนั้นก็ครบครับ พวก gyro พวก light sensor พวก accelerometer พวก proximity อย่างเงี้ย ให้ของดีมาให้ ของดีในความหมายนี่คือมันของพวก rate มือถือประมาณ 2,000 2-3,000 อ่ะ มันจะให้เซนเซอร์มาเหมือนกัน แต่ว่าคุณภาพเซนเซอร์เนี่ยมันแตกต่างกันนะ คือคุณไปโหลดแอป test มาใช่ป่ะ เปิดสักอันหนึ่งอะ เนี่ย เห็นปะ ดูการไหลของตัวไอตัวลูกตุ้มอ่ะคือมันจะไหลมาค่อนข้างที่จะ feel มันจะนุ่มกว่าละเอียดกว่าอะไรประมาณนี้เราจะเห็นถึงความละเอียดในการ process ของเซนเซอร์มันอย่าง light sensor เนี่ยจะเห็นว่าลักซ์หรือว่าความเข้มแสงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเด้งเป็นเลขที่ละเอียดละออประมาณห่างกันเป็นแบบเป็นเลขหลักหน่วยถ้าเกิดว่าเป็นมือถือ rate 1,000 2,000เงี้ยพวกเนี้ยมันจะเด้งเป็นหลักสิบอะไรประมาณนี้คือมันไม่ละเอียดเลยตัวก็อยู่ที่ประมาณ 65,000 นะครับพวก Qualistance พวก benchmark อะไรเงี้ยผมก็ลงมาให้ในเว็บหมดแล้วก็คลิกไปได้ด้านล่างรูปภาพรายละเอียดฟีเจอร์ต่างๆที่มันพูดในวิดีโอไม่ได้เนี่ยเพราะต้องการให้มันสั้นที่สุดกระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คงประมาณนี้สำหรับความรู้สึกคนที่เล่นมา 2-3 อาทิตย์แล้วแหละอยู่กับมันมายังไม่ได้ไปคืนเลยนะครับก็รู้สึกว่ามีความสุขเป็นมือถือใน rate 13,000ที่ตอบโจทย์กับคน mass mass ทั่วไปจะเป็นคนเล่นเกมคนเซลฟี่คนโซเชียลคนเน้นแบตอึดจุดเด่นก็เนี่ยเรื่องกล้องคู่กล้องหลังดี 4K นะฮะแล้วก็วัสดุดีออกแบบสวย fingerprint แม่นจอสวยอะไรพวกเนี้ย feeling การ touch ROM แม่นมันก็เป็นข้อดีของมันนะครับที่เราได้พูดกันไว้แล้วก็จุดพิจารณาหนักหน่วงมากๆสำหรับผมก็คือวิดีโอกล้องหน้ามันหนืดมากถ้ากลางคืนแล้วเนี่ย frame rate drop ไปเหลือประมาณ10กว่าซึ่งเราเป็นคนที่ใช้งานวิดีโอเยอะมากนะครับเป็นพวกที่เน้นงานวิดีโอเป็นหลักแล้วก็เลยมีปัญหาแล้วก็บอกสู่กันฟังแล้วก็เรื่องของ feeling การจับด้านหน้าเนี่ยมันจะบาดๆหน่อยๆตรงเนี้ยถ้าถูๆนะมันจะเคืองๆมือรู้สึกต้องไปเหลา CNC ให้ดีกว่านี้หน่อยก็คงประมาณนี้นะครับก็ติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe Channel กันด้วยนะครับใครที่อยากจะไปพูดคุยเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะก็สามารถที่จะไปคุยกันได้ในเพจเรานะครับเดี๋ยวก็จะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างพวกคลิปพวกภาพเนี่ยแยกกันไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะมันค่อนข้างเยอะถ่ายมาเยอะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจกันดีกว่าวันนี้ก็ ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ